อัปเดตข่าวอาการบาดเจ็บของมาติอุส Cunha นะครับ ผู้เล่นหมายเลข 10 ของ ManchesterUnited กันหน่อย เนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยมีอาการบาดเจ็บในเกมที่เปิดบ้านเอาชนะเบอร์ลี่ไป 3-2 นะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาล่าสุดนะครับเจ้าตัวได้โพสต์ลงสตอรี่ใน Instagram ว่าเจ้าตัวกำลังเรียกความฟิตอยู่บนจักรยานพร้อมมีข้อความว่า The time is flying นะครับ จากแหล่งข่าวเนี่ยก็ยังไม่รู้นะครับว่าเจ้าตัวเนี่ย จะเจ็บประมาณกี่สัปดาห์นะครับไม่แน่นะรูเบน อโมริมก็ยังไม่เปิดเผยนะครับแต่คิดว่าเจ้าตัวเนี่ยหลุดพ้นจากการบาดเจ็บโดยเร็วนะครับซึ่งผมว่าเนี่ยรูเบน อโมริมอาจจะซุ่มนะอาจจะมีแผนซุ่มเพราะว่าเกมต่อไปเนี่ยยูไนเต็ดจะออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอาจจะกุมความลับนี้ไว้นะไม่ให้ใครรู้นะครับแบบว่าเกมต่อไปเนี่ยเซอร์ไพรส์นะครับว่ามาติอุส Cunha เนี่ยพร้อมลงเล่นนะครับแต่ก็โชคดีนะครับที่ช่วงสัปดาห์นี้ มันก็ยังมีบอลทีมชาตินะครับมาคั่นอยู่นะครับ ผมว่าเจ้าตัวเนี่ยจะหายในเร็ววันนะครับ แต่ก็ ถ้าเกิดยังไม่พร้อมเนี่ยผมว่าก็อาจจะพักไปสัก week นึงเนาะ เพราะว่าเกมที่มันสำคัญกว่าก็คือเกมในบ้านนะครับที่จะเปิดบ้านพบกับเชลซี นะครับผมว่าถ้ายังไม่พร้อมเนี่ยอย่าเพิ่งเข็นลงดีกว่านะครับรอให้หายนะครับหายดีก่อนนะ ผมไม่อยากเอาอาการบาดเจ็บเนี่ยมาแลกนะครับถ้าเกิดลงไปเล่นในเกมซิตี้แล้วเกิดบาดเจ็บแล้วหนักกว่าเดิมแล้วพักไปครึ่งปีอย่างเงี้ย ผมว่ามันไม่คุ้มนะครับรอเจ้าตัวพร้อมก่อนดีกว่าเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงในการที่จะให้ มาติอุส Cunha ลงในเกมกับซิตี้เลยนะครับหรือว่าจะให้พักไปก่อนแล้วค่อย ลงในเกมที่พร้อมจริงๆอย่างเช่นเกมที่จะเจอกับเชลซีในบ้านนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันด้านล่างได้นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับใครคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้นะครับหรือ สามารถให้กำลังใจได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามรวมถึงคอมเมนต์พูดคุยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปได้นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับเจอกันต่อไปคลิปหน้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ